คอดิพี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์หกสี่หนึ่งห้าสี่สองเก้าแปดเจ็ด ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับ ผมวโรดมสิริสุขนะครับกับรายการ IPM Entertain และวันนี้นะครับเรามากันอยู่ที่บ้านดารา KARAOKE นะครับซึ่งเป็นการเปิดกิจการเปิดร้านวันแรก ถือได้ว่าเป็นร้านที่รวบรวมนะครับเหล่าบรรดาดาราศิลปิน ดารานักร้องลูกทุ่งทั้งหลายนะครับ ซึ่งก็มาใช้บริการกันที่นี่สำหรับบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนั้น เราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ ตามมา
สวัสดีครับผมลุงเอกผู้ชายใจดีนะครับวันนี้เป็นการเปิดตัวนะครับบ้านดารา KARAOKE นะครับเราทำตรงนี้ทำสิ่งนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีเวลานะครับมาลีลาศมาออกกำลังกายกันแล้วก็เป็นที่ประชุมของเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลายนะครับการเปิดตัวบ้านดารา KARAOKE ครั้งเนี้ยเพราะว่าเรามีความชอบและเราก็รักในเรื่องของเสียงเพลงนะครับสำหรับผู้สูงอายุไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นผู้สูงอายุทีเดียวนะครับบางทีอายุสักสามสิบก็สามารถมาที่นี่ได้แล้วนะครับ บ้านดารา KARAOKE ก็มีลุงเอกผู้ชายใจดีเป็นผู้บริหารนะครับ วันนี้ดีใจครับร้านเราอยู่ที่บางพูนบางบัวทองนะครับเขาเรียกว่าบางพูนครับถ้าจะติดต่องานเลี้ยงให้โทรที่หมายเลขศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ด เจ็ด ห้านะครับเรารับจัดงานเลี้ยงทุกประเภทครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการบ้านดารา KARAOKE เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศภายในกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เนื่องในโอกาสเปิดร้านอาหารชื่อร้านครัวดาราหรือว่า บี แอป เก่านะคะ อยู่ที่สี่แยกบางพลูนี่เองนนทบุรีนะคะ ฝากแขกผู้มีเกียรติที่ เป็น ลูกค้าย่านนี้หรือว่าแฟนคลับของ IPM ก็ดีของครัวลุงเอกเก่าก็ดีนะคะ เรียนเชิญนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีอาหารอร่อยราคาเป็นกันเองมาก แล้วก็บรรยากาศของเราจะเป็นกันเองแบบครอบครัวแบบพี่น้อง ไม่ตึงเครียดนั่งสบายๆ เปิดตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยนะคะ และก็ในมือของมาด เนี่ยก็คือน้ำส้ม เป็นน้ำส้มโชกุนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผลิตสดๆทุกขวดทุกหยดทุกวันเราเปลี่ยนใหม่ทุกวันไม่มีของค้างสต็อกนะคะ แวะมาชิมมาดื่มมามามาช็อปได้ที่นี่ สามขวดหนึ่งร้อยบาท ที่ร้านครัวดาราตรงนี้เองขอบคุณค่ะ ด้านหลังคือน้ำพริกค่ะ เป็นน้ำพริก ห้า รสชาติ มีออยอด้วย กระปุกละ เจ็ดสิบเก้า บาทเองนะคะ มาลองชิมนะคะ มีขายที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่บ้านดารานะคะ โดยกับ พี่นิถารัตน์มรยค่ะ นายกรับเลือกของสโมสรโรตารี่กรุงเทพสยามมินนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่บ้านดารานะคะ มาแสดงความยินดีกับน้องเอกนะคะ น้องเอกแล้วก็ บ้านดาราใช่ไหมคะเพิ่งเปิดใหม่ ถ้ายังไงในฐานะ พี่สาวคนหนึ่งนะคะ มีความยินดีก็ขอให้กิจการวันนี้และต่อๆไปนะคะ จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีลูกค้าให้เยอะๆนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ อยากมีความสุขนะคะ เหมือนพี่นิถารัตน์เหมือนกันนะคะ ก็อดไม่ได้ที่ต้องมา เพราะฉะนั้นเรียนเชิญมาเลยนะคะ มีทุกอย่างขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ประภัยนะคะ เปิดร้านข้าวต้มโต้รุ่งสมบูรณ์โภชนาท่าน้ำนนท์ก็วันนี้มาอวยพรให้น้องเอก น้องเอกก็เปิดร้านบ้านดารา น้องเอกกับน้องวุ้นเส้น เป็นผู้ชายใจดีและจิตใจดี ขอให้การค้าเจริญรุ่งเรืองรวยๆเฮงๆตลอดไปนะคะ
ค่ะนี่สะอาดถึงขนาดนะคะเป็นน้องสาวร้านข้าวต้มสมบูรณ์นะคะ ก็จะมาอวยพรให้ให้น้องเอก เปิดร้านขอให้เขา ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
ยังไงก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยรับทรัพย์หมื่นล้านพันล้านทวีคูณนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเที่ยวบ้านดาราเป็นวันแรกนะคะ มาเปิด ก็ขอให้คุณเอกกิจการเจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ
สวัสดีครับผมจากค่ายเพลงสบายดีชอบปากกาอินเตอร์กรุ๊ปนะครับผมปีเตอร์วิทย์ วันนี้ดีใจนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ IPM ด้วยนะครับเป็นสื่อ มาร่วมกันนะครับเปิดร้าน ดารา KARAOKE ของ หมอเอกเลขมงคลแล้วก็น้องวุ้นเส้น ซึ่งสองสองท่านนี้นะครับเคยไปเป็นผู้กำกับให้กับ music ของผมมาด้วยของค่ายเพลงแล้วก็คุณวุ้นเส้นก็เคยไปเป็น acting coach ให้กับนักแสดงด้วยนะครับวันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาเยือน บ้านดารา KARAOKE ก็ถือว่าเป็นสถานที่เรามาพักผ่อนกันในยาม ค่ำคืน แต่ละคืนนั้นเราก็มาร่วมสังสรรค์ทานอาหารเบาๆราคามาตรฐาน กับเครื่องเสียงดีๆ KARAOKE แล้วก็เป็นการพบกันนะครับ ระหว่างหมู่มวลเพื่อนๆสนิท แล้วก็ที่สำคัญ ร้านนี้ก็ถึงว่าเป็นร้านของดาราใกล้ๆเคียงที่ว่าใครผ่านไปผ่านมาอยากจะมีลูกหลานนะครับ มาเข้าร่วมกับกิจกรรม มาเป็นนักแสดงก็มาเรียนกันได้ที่คุณวุ้นเส้นนะครับ ที่ร้านดารา KARAOKE และที่สำคัญนะครับฝากด้วยวันนี้วันแรกเปิดโปรโมชั่นดี แต่ที่สำคัญต้องมาทุกวันนะครับต้องมาสำคัญ วันนี้ผมปีเตอร์วิทย์จากค่ายเพลงสบายดีชอบประกายอินเตอร์กรุ๊ปต้องขอขอบคุณมากครับเรียนเชิญเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชื่อพัชรีนะคะชื่อนกค่ะ อยู่กรมราชทัณฑ์นะคะ มาอวยพรให้พี่เอกวันนี้ยินดีด้วยนะคะ ที่พี่เอกเปิดร้านใหม่ ไม่มีอะไรให้ก็คือมีดอกไม้ให้ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะพี่เอก
พี่พัดค่ะจากกรมราชทัณฑ์นะคะ มาแสดงความยินดีที่พี่เอกนะคะ เปิดร้านบ้านดารานะคะ KARAOKE ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ยินดีด้วยค่ะค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับบ้านดารา KARAOKE นะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้ความบันเทิงสำหรับใครที่เหงาๆนะครับหรืออยากจะมาทานข้าวกันแบบครอบครัว ก็สามารถมาที่นี่กันได้นะครับสำหรับวันนี้รายการ IPM Entertain ก็ขออวยพรให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ